นะครับมาพบกับแฟนพันธุ์แท้ครับใช้มาสองรุ่นแล้วอ่าเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมธีรวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อทีครับผม
อ่าน้องธีรวัฒน์ชื่อเล่นชื่อที
ครับ
นะครับแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้กี่ไร่ครับ
ประมาณสามไร่ครับ
ประมาณสามไร่
ครับ
รอบที่แล้วก็ใช้ โฟร์ทรี ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วได้เท่าไหร่ครับรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วได้ยี่สิบกว่าตันครับสามไร่
อืมยี่สิบกว่าตันสามไร่เองนะครับผลผลิตถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลย
ครับ ครับ ดีครับ
อ่าแล้วรอบนี้ก็ยังใช้อยู่เนาะ
อย่าใช้เหมือนเดิมครับ
แล้วตอนนี้รุ่นสองที่เราเห็นใบเขียวๆสวยๆอย่างนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองเดือนครับผมนี่สองเดือน
ฉีดพ่นโฟร์ทรีไปกี่ครั้ง
ฉีดพ่นโฟทีไปหนึ่งครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ที่เราเห็นนี่เป็นยังไงฮะน้องทีโอ้โหหัวลากมันมาแล้วครับไม่ธรรมดาเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ยาวด้วยนะครับทำท่าจะอวบจะอ้วนแล้วนะครับอายุอายุสองเดือนเองนะ
ครับสองเดือน
สองยังไม่ไม่ใช่ว่าสองเดือนครึ่งนะสองเดือนนะเพิ่งจะสองเดือนด้วยซ้ำนะครับโอ้นี่นะครับคุณแม่ขุดใหญ่เลยนะครับสุดยอดจริงๆน้องทีพึงพอใจไหมถ้าฉีดไปครั้งเดียวมันมาขนาดนี้
ครับ พอใจมากเลยครับ
อ่าปุ๋ยเปยอะไรใส่ยัง
ปุ๋ยยังครับ
ยังไม่ได้ใส่ด้วยโอ้โหสุดยอดมากอ่ะแล้วลักษณะต้นลักษณะพื้นที่ของเราที่ฉีดพ่นโฟร์ทรีไปเป็นยังไงโอ้เห็นใบเขียวมันพับเลย
ใบเขียวมากเลยครับ หัวได้หัวไม่เป็นโรคหัวก็ใหญ่ครับ
เป็นไงฮะ อืม
รู้สึกพึงพอใจมากครับ
พึงพอใจมากเลยนะอ่าใบมันแผลบเลยครับท่านผู้ชมครับนะครับแดดร้อนเปรี้ยงๆใบมันแผลบอย่างนี้สุดยอดครับน่านะครับสู้ร้อนสู้แรงได้ดีเพราะว่าปักตอนตอนแรงเนี่ยใช่ไหมอ่าปักตอนแรงเลยแล้วแต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วโอเคนะครับน้องทีอยากจะฝากบอกอะไรกับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง
ครับ ใจใช้ฮอร์โมนนะครับของ โฟร์ทรี นะครับ รับประกันครับสุดยอดจริงๆครับของเขาดีจริงๆนะครับ
อืม
รับประกันเลยครับ
ครับอ่าขอบคุณน้องทีมากนะครับสุดยอดจริงครับมันสำปะหลังอายุสองเดือนเท่านั้นเองนะครับกับน้องทีแปลงมันสำปะหลังสามไร่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
เขมราช ครับผม
นะครับ